พ่อพีทว่าไง ลูกสาวคนสวยน้องมิย่าวางแผนแต่งงานมีลูกแล้ว ต้องบอกเลยว่านอกจากความสวยจะเป๊ะแล้วความเก่งยังไม่เป็นสองรองใครอีกด้วยค่ะสำหรับน้องมิย่าพิชชาทองเจือ ลูกสาวของพีททองเจือ ซึ่งถ้าใครติดตามจะเห็นได้ว่าความสามารถของน้องมิย่าหลากหลายมาก ทั้งร้องเพลง ทั้งงานพรีเซนเตอร์ต่างๆ และงานถ่ายแบบ นอกจากนี้มิย่ายังเป็นนักแข่งรถสุดเท่อีกด้วย ล่าสุดน้องมิย่าได้เปิดใจผ่านรายการโดนเทเซมาที่แพทพร้อมอัปเดตเรื่องราวความรักให้ฟังว่า สถานะหัวใจตอนนี้ยังโสด ความรักครั้งล่าสุดที่จบลง ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ซึ่งก็เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน เพื่อนเป็นคนแนะนำมาให้ ถามว่าสเปคหนุ่มเป็นแบบไหน ชอบคนที่แคร์เรื่อง detail จำได้ว่าเธอชอบอะไรเล็กๆน้อยๆ โรแมนติก ไม่เจ้าชู้ ส่วนสูงไม่จำเป็น เรื่องเรียนเกรดไม่สำคัญ มิย่ายังได้พูดถึงความฝันการมีครอบครัวให้ฟังว่า อยากแต่งงานอายุ 24 มีลูกสัก 25-26 คุณแม่แต่งงานตอนอายุ 23 ปีนิดๆ แล้วก็มีลูกตอนอายุ 26 บางคนบอกอยากใช้ชีวิตก่อนค่อยมีลูก แต่รู้สึกว่าจะมีลูกจะได้ใช้ชีวิตกับลูก คนละแนวกัน อยากเป็นเหมือนคุณแม่ แต่ถ้าเลย 26 แล้วมิย่าบอกว่าก็ทำใจ เพราะทำอะไรไม่ได้ มองด้วยว่าวัย 30 แก่สำหรับการแต่งงาน มิย่ายังบอกอีกว่า ความคิดตอนอายุ 11 ปี อยากมีลูก 6 คน ตอนนั้นดู TikTok เยอะ มีบ้านหนึ่งเขามีลูกแฝดผู้หญิง 2 ชาย 2 และอีก 2 คนอะไรก็ได้ เขาน่ารักดี พอโตขึ้นคิดว่าน่าจะ 2-3 คน อย่างคุณแม่ก็มีลูก 3 คน แต่คนแรกอยากได้ผู้ชายจะได้เป็นพี่ชายคนโต จริงๆโรเตอร์อยากมีครอบครัวเหมือนกัน ถามว่าอยากแต่งงานมีครอบครัวเร็ว คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง มิย่าบอกว่าคุณแม่โอเค เขาเหมือนจะพูดให้เคลียร์ว่า ถ้าจะแต่งงานตอนอายุเท่านี้ต้องมีงานของตัวเองแล้วนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ ไปแต่งแต่ตัวเองไม่มีอะไรเลย